ได้เหลือลูกงูรอดชีวิตอยู่ทั้งหมด 3 ตัว
วันนี้น้องบีมจะมาปั้นพญานาคนะครับ น้องบีมดูกล้องหน่อยครับ
งูผัวเมียคู่นั้นดีใจมาก
น้องบีมปั้น
แต่ทั้งคู่ก็เริ่มแปลกใจ
ตัวอะไรครับ
ปั้นตัวพญานาค
เพราะยังเหลือไข่ใบที่สุด
พ
สองตัว
แสนจะประหลาดนั้น
ูดให้ฟังด้วยครับ
ที่ยังไม่แตกออกมา
ปั้นพญานาค
ข้าละแปลกใจจริงๆทำไมไข่ใบ
ปั้นพญานาคพญานาคชื่ออะไรครับ
ชื่อนาคี
นี้ช่างแตกต่างจากไข่ใบอื่น
นาคีกับอะไรครับ
นาคีกับงู
ๆท่านคิดมากไป
นาคีกับนาคาเหรอครับ
ก็ลูกๆของเราทั้งนั้นแหละ
นาคีกับนาคา
มองแม่ด้วยครับ
แม่งูได้ไล่พ่องูให้นำพาลูกๆออกไปฝึกการใช้ชีวิตใน้บริเวณใกล้
แม่ถ่ายวิดีโออยู่ โอ พญานาคสวยมากเลย
นี่ครับ
ๆและบอกว่าเธอจะอยู่รอจนไข่ใบสุดท้ายผลิแตก
พญานา คออกมา สักจากไข่นี่
ถ้าลูกมีชีวิต
รีวิวด้วยครับ รีวิวด้วยครับ
ก็จะรีบพาไปสมทบที่ป่าใหญ่
รีวิวด้วย
พูดด้วยนะครับ แม่กำลังถ่ายอยู่พูดด้วยครับ
ด้วย
เธอนั่งเฝ้าไข่ใบสุดท้ายอย่างใจจดใจจ่อ
น้องบีมจะมาปั้นพญานาค
และหวงแหน เธอจ้องมองเขม็งไว้ที่ไข่ใบสุดท้าย
นาคีกับนาคานะคะวันนี้
และอธิษฐานจิต ว่าถ้าลูกของเธอรอดชีวิต
สวยมากเลยพญานาคของน้องบีมน้องบีมปั้นเองเลยเก่งมาก
เธอจะดูแลและปกป้องด้วยชีวิตของเธอ เมื่อแม่งูอธิษฐานจบ
น้องบีมเก่งมากเลย
ไข่ใบนั้นก็ผลิแตกออก
ปั้นตัวแรกเสร็จไปแล้วนะครับพญานาคของน้องบีม
แม่งูดีใจอย่างที่สุด เมื่อเห็นการเคลื่อนไหวของลูกงู
ต่อไปน้องบีมจะปั้นตัวที่สองนะครับ
เพราะมันหมายความว่าลูกของเธอรอดชีวิตแล้ว
นาคีกับนาคา
น้องบีมปั้นตัวที่สองแล้วใช่ไหมครับ
แต่แล้วเธอก็ต้องแปลกใจ เพราะลูกงูตัวสุดท้ายของเธอนั้น
ครับผม
ช่างแปลกประหลาดเสียเหลือเกิน
นาคีกับนาคาใกล้เสร็จแล้วนะครับ
เพราะเป็นลูกงูที่ตัวเล็กมาก
ก่อนเลยครับ
อีกทั้งเนื้อตัวและส่วนหัวก็ดูแปลกๆดูไปดูมา
น้องบีมหันมองกล้องด้วยครับ
ช่างไม่เหมือนเธอกับพ่องู
สู้ๆครับ
หรือลูกๆทั้ง3ตัวก่อนหน้านี้
ผม แล้วมีนาคีเขียวด้วยครับ
แต่ด้วยสัญชาตญาณของความเป็นแม่
ครับผม
มีนาคีเขียวด้วย
เธอก็รีบเลื้อยเข้าไปประคับประคอง
โอเคครับ
และรู้สึกได้ว่าลูกงูกำลังอ่อนแรงเต็มที
คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับ บ๊ายบายขอบ
ถ่ายคลิป
เจ้าอย่าเป็นอะไรนะ
คุณครับยัง
แม่อยู่ตรงนี้แล้ว
ผมครับ
แค่นี้นะครับ
แค่นี้ครับ
ถึงเจ้าจะดูแปลก